เหมือนปาธุลีทวนลม พระพุทธภาษิต โยอัปปะดุทัสสะนะรสะดุสติสุทะทัสสะโปสัสสะอนังคณสะตเมวะปะพาลังปัจเจติปาปังสุคุโมระโชปฏิวาตังวะคิโตแปลความว่า ผู้ใดประทุษร้ายบุคคลผู้ไม่ประทุษร้าย ผู้บริสุทธิ์ไม่มีกิเลส บาปย่อมตกถึงบุคคลผู้ประทุษร้ายนั้น เหมือนธุลีละเอียดที่บุคคลปาขึ้นไปทวนลม ย่อมหวนกลับมาอย่างผู้ปาฉะนั้น อธิบายความ ตั้งแต่เริ่มมีสัตว์มีชีวิตขึ้นในโลกดูเหมือนว่าโลกเราไม่เคยขาดแคลนไม่เคยว่างเว้นจากการประทุษร้ายประหัตประหารกัน สัตว์ใหญ่กินสัตว์เล็กเป็นปรากฏการณ์ธรรมดาที่ไม่ก่อให้เกิดความประหลาดใจแก่ใครเลย อำนาจการปกครองย่อมตกอยู่ในมือของคนเข้มแข็ง มีอำนาจที่จะรักษาความเป็นใหญ่ไว้ได้ หากผลประโยชน์ยังสอดคล้องกันอยู่มนุษย์ก็ยังสามัคคีปรองดองและประนีประนอมกันได้ แต่เมื่อใดผลประโยชน์เกิดไปขัดกันขึ้น มนุษย์ก็ทะเลาะกันประทุษร้ายกันประหัตประหารกันหาทางทำลายอีกข้างหนึ่งให้ย่อยยับไป ส่วนมากก็ย่อยยับลงไปด้วยกันทั้งสองฝ่าย กว่าจะรู้สึกตัวก็ย่อยยับไปเสียแล้ว สงครามที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งไม่ว่าสงครามกลางเมืองหรือสงครามระหว่างประเทศ ย่อมตามมาด้วยความย่อยยับทั้งสองฝ่ายในโลกนี้การสร้างและการทำลายเป็นของคู่กัน มือทั้งสองของมนุษย์นั้นดูเหมือนว่ามือหนึ่งเป็นผู้สร้างและอีกมือหนึ่งเป็นผู้ทำลาย มีแต่การสร้างไม่มีการทำลายโลกก็จะล้น มีแต่การทำลายไม่มีการสร้างโลกก็ว่างเปล่า ธรรมดาของโลกเป็นดังนี้ เหมือนการเกิดและการตายอันเป็นกฎธรรมชาติ บางคนกล่าวว่าโดยนิสัย มนุษย์เป็นผู้ชอบทำลาย แต่บางคนกล่าวว่า โดยนิสัยหรือโดยเนเจอร์แล้ว มนุษย์เป็นผู้ชอบสร้างสรรค์แต่ที่ต้องทำลายก็เพราะ เกิดความขัดใจขึ้น ความจริงโลกเราทุกวันนี้มีโอกาสอยู่มากที่จะสร้างสรรค์ความเจริญรุ่งเรืองแก่สังคมมนุษย์ยิ่งกว่าในสมัยใดๆที่ผ่านมาแต่ดูเหมือนว่ายิ่งโลกเจริญขึ้นความขัดแย้งต่างๆก็มีมากขึ้นด้วย ความต้องการของมนุษย์ซึ่งเดิมทีมีเพียงเล็กน้อยจำกัดอยู่ในขอบเขตของปัจจัยสี่เฉพาะที่จำเป็น ได้ถีบตัวสูงขึ้นจนเกือบจะพูดไม่ถูกในบัดนี้ว่า มนุษย์เราต้องการอะไรแน่ ความสุขซึ่งโดยปกติเป็นของหาได้ง่ายก็กลับเป็นของหาได้ยากสำหรับมนุษย์ในสังคมปัจจุบันทั้งนี้สืบเนื่องมาจากความผิดพลาดที่มนุษย์ละเลยเพิกเฉยในสิ่งที่ควรเอาใจใส่อย่างยิ่ง นั่นเอง การฝึกฝนจิตของตนการอบรมจิตของตนให้สะอาดการขัดเกลาอัธยาศัยของตนให้ประณีต มนุษย์เราจะได้รับการศึกษาภายนอกสูงเพียงใดก็ตามจิตใจของเขาจะไม่สว่างขึ้น นอกจากเขาจะหันมาศึกษาและปฏิบัติทางจิตด้วยการศึกษาภายนอกมิได้ช่วยเขาลดความเห็นแก่ตัวลงเลย ข้อขัดแย้งของมนุษย์ในสังคมจนต้องฟาดฟันประหัตประหารกันนั้น ไปจากความเห็นแก่ตัว มุ่งแต่ประโยชน์ของตน ฝ่ายหนึ่งต้องการให้ได้เปรียบมากที่สุดอีกฝ่ายหนึ่งก็มีความรู้สึกเช่นนั้นเหมือนกัน ทำเรื่องความไม่เบียดเบียน อหิงสาประโมธัมโม และทำเรื่องความเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ความรับผิดชอบต่อสังคมนี้เอง จะช่วยโลกของเราให้น่าอยู่ขึ้น ท่านอยู่ในสังคมไหนก็ตามถ้าท่านสังเกตจะเห็นว่าคนส่วนมากเห็นแก่ความสะดวกสบายของตนมากกว่าผลประโยชน์ของส่วนรวมหรือความรับผิดชอบต่อสังคม เขามักทำอะไรเพียงเพื่อให้พ้นตัวเขาเท่านั้น สังคมและส่วนรวมจะต้องรับภาระหนักเพียงใดเขาไม่ได้นึกถึง ความสกปรกของที่สาธารณะเป็นตัวอย่างได้ประการหนึ่งในเรื่องนี้ เราจะต้องปลูกฝังคนของเราให้มีจิตใจเพื่อสังคม เราจะต้องปลูกฝังคนของเรา ให้เอาใจใส่ต่อเรื่องของจิตใจให้มากกว่านี้ เป็นความจริงที่ว่า ความทุกข์ของโลกไม่สามารถแก้ได้ด้วยการช่วยเหลือทางกายอย่างเดียว ตราบใดที่อุปนิสัยของคนยังไม่เปลี่ยนแปลงไป คนก็จะรู้สึกมีความทุกข์อยู่เสมอ การช่วยเหลือทางกายจะมากมายเพียงใดก็ไม่อาจลดความทุกข์ของมนุษย์ให้หมดสิ้นได้ วิธีเดียวที่จะแก้ปัญหานี้คือการทำมนุษย์ให้บริสุทธิ์ขึ้น ความโง่เขลาเป็นมารดาคือต้นเค้าสำคัญของความชั่วและความทุกข์ทั้งมวลเท่าที่เราเห็นอยู่ขอให้เราช่วยให้มนุษย์สว่างบริสุทธิ์ มีกำลังจิตเข้มแข็งและมีการศึกษาดี ด้วยวิธีการเพียงเท่านี้ความทุกข์ของโลกจึงจะสิ้นสุดลงได้ แม้เราจะให้ความคุ้มครองคนทุกบ้านทุกเรือนสร้างโรงพยาบาลให้เต็มแผ่นดินก็ตาม แต่หากว่าเนื้อแท้เนเจอร์ของมนุษย์ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตราบใด ความทุกข์ก็จะต้องดำเนินต่อไปตราบนั้น การที่มนุษย์เรายังต้องประทุษร้ายกันก็เพราะผลประโยชน์ขัดกัน ที่ผลประโยชน์ขัดกันเพราะมนุษย์เรายังเห็นแก่ตัวอยู่มาก การที่มนุษย์ยังเห็นแก่ตัวก็เพราะขาดแคลนธรรมในใจ การปลูกฝังให้คนมีธรรมจึงเท่ากับให้มีทุกสิ่งทุกอย่าง การขาดแคลนธรรมเท่ากับการขาดแคลนทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งต่อผลอันชั่วร้ายของมันก็คือ การประทุษร้ายต่อท่านผู้ไม่ประทุษร้าย การใส่ร้ายหรือทำอันตรายแก่ท่านผู้บริสุทธิ์ การกระทำดังนั้นเป็นเรื่องของคนขลาด ไม่มีใจนักกีฬาและผลของการกระทำเช่นนั้น ย่อมร้ายกว่าการประทุษร้ายซึ่งกันและกัน พระพุทธองค์ทรงเปรียบการกระทำเช่นนั้นว่า เหมือนปาธุลีทวนลม ธุลีย่อมหวนกลับมายังผู้ปานั้นเอง ดูตัวอย่างเรื่องต่อไปนี้ เรื่องพรานสุนัขชื่อโกกะ นายพรานชื่อโกกะ พร้อมด้วยสุนัขล่าเนื้อของเขาออกสู่ป่าแต่เช้า พบภิกษุผู้ถือบิณฑบาตเป็นวัตรรูปหนึ่งกำลังเที่ยวบิณฑบาตอยู่ เขาโกรธด้วยคิดว่า วันนี้เราเจอคนกาลกันนีคือคนชั่วร้ายคงไม่ได้อะไรเป็นแน่ ดังนี้แล้วเดินเข้าป่าไป ส่วนพระก็เดินเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อบิณฑบาต ฉันอาหารเสร็จแล้วก็เดินกลับที่อยู่ของตนวันนั้นนายพรานไม่ได้อะไรเลยจริงๆแม้แต่สัตว์ตัวเล็กๆก็ไม่ได้ เขาเดินออกจากป่ามาเจอพระรูปนั้นในระหว่างทางอีก เขาโกรธมากเชื่อว่าเพราะได้พบคนกาลกันนีนี้ทีเดียวจึงไม่ได้อะไรเลย เขาคิดว่าจักปล่อยสุนัขให้กัดพระหัวโล้นรูปนี้ให้ถึงแก่ตาย ดังนี้แล้วให้สัญญาณแก่สุนัขแล้วปล่อยไป พระอ้อนวอนหลายครั้งว่าอย่าทำอย่างนั้นเลย แต่นายพรานหาฟังเสียงไม่คงยุสุนัขให้กัดอยู่นั่นเอง พระเห็นภัยอยู่เฉพาะหน้าเดี๋ยวเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งจึงรีบปีนขึ้นไปนั่งในที่สูงประมาณชั่วคน นายพรานโกกะร้องบอกว่าจะหนีไปไหนก็ไม่มีทางพ้นมือข้าพเจ้าได้ ดังนั้นแล้วเอาปลายลูกศรแทงพื้นเท้าพระอย่างไม่ปราณี พระอ้อนวอนหลายครั้ง อุบาสกอย่าทำอาตมาอย่างนี้เลยแต่นายพรานหาฟังไม่ พระเถระเมื่อถูกแทงเท้าขวาก็ยกเท้าขวาขึ้นหย่อนเท้าซ้ายลง เมื่อถูกแทงเท้าซ้ายก็ยกเท้าซ้ายขึ้น หย่อนเท้าขวาลง ท่านถูกแทงเท้าทั้งสองข้างซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนปวดไปหมด สรีระของท่าน รู้สึกร้อนประดุจถูกรมด้วยเพลิงเพราะพิษแผล ท่านเสวยทุกขเวทนาแสนสาหัส จนไม่สามารถคุมสติได้ จีวรหลุดลงโดยท่านไม่รู้ตัว มันตกลงมาคลุมนายโกกะตั้งแต่ศีรษะจดเท้า พวกสุนัขกรูกันเข้าไปกัดในโกกะ ด้วยเข้าใจว่าพระตกลงมา จนเหลือแต่กระดูกแล้วออกมาจากจีวรยืนอยู่ พระเถระได้หักกิ่งไม้ปาลงมา มันเหลียวขึ้นไปเห็นพระจึงรู้ว่า คนที่มันกัดกินเป็นเจ้าของมันเองตกใจวิ่งเข้าป่าไป พระเถระสงสัยในศีลของตนว่ายังบริสุทธิ์อยู่หรือไม่หนอ จึงไปทูลถามพระผู้มีพระภาคที่เชตวนาราม พระศาสดาตรัสตอบว่าศีลของเธอยังบริสุทธิ์อยู่ ความเป็นสมณะยังเต็มบริบูรณ์ พระตถาคตเจ้าตรัสต่อไปว่า นายพรานนั้น ประทุษร้ายต่อผู้ไม่ประทุษร้ายตน ประสบความพินาศในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ได้ แม้ในอดีตก็เคยเป็นมาแล้วเหมือนกัน ดังนี้แล้วตรัสเล่าเรื่องในอดีตดังนี้ ในอดีตกาลพรานชื่อโกกะนี้เกิดเป็นหมอ ไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เที่ยวหาคนป่วยเพื่อประกอบเวชกรรมคือการรักษา แต่ไม่มีใครยอมรักษาด้วย เดินออกมานอกบ้านถูกความหิวรบกวนเป็นกำลังเงินจะซื้ออาหารก็ไม่มีบังเอิญพบเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังเล่นกันอยู่คิดว่าจะหลอกลวงเด็กให้งูกัด แล้วจะได้รักษาได้เงินค่าอาหาร เขาเห็นงูนอนชูศีรษะอยู่ที่โพรงไม้ตัวหนึ่งจึงบอกเด็กว่า นั่นลูกนกสาลิกาจับสิ ทันใดเด็กน้อยคนหนึ่งพุ่งปราดเข้าไปจับที่คองูอย่างมั่น ดึงออกมา พอรู้ว่าเป็นงูก็ตกใจกลัว จึงร้องขึ้นและสลัดไปอย่างแรง งูไปพันคอหมอซึ่งยืนอยู่ไม่ไกลนักและกัดหมอจนถึงตายหมอคือนายโกกะในบัดนี้นั่นเอง พระศาสดาตรัสเล่าอดีตชีวิตของนายโกกะพูดถึงความพินาศเพราะประทุษร้ายในบุคคลผู้ไม่ประทุษร้ายดังนี้แล้ว ตรัสพระธรรมเทศนาว่า โยอปะทุทัสสะนรสะ ทุสติเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น